ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พาทุกท่านมา ชมผลไม้รากไม้เยอะแยะไปหมดนะครับที่เราปลูกไว้ยิ่งช่วงนี้โควิดก็ ต้องนำขึ้นมา ใช้ประโยชน์เอามากินได้นะครับนี่อย่างสับปะรดเราก็ปลูกไว้ เต็มไปหมดเลยสับปะรด นี่ลูกไม่ใหญ่นะครับสับปะรดนี่คือไม่ใหญ่ นี่มีผลลงมาประมาณ 2-3 วันนี้ก็ ตกลุกขึ้นได้แล้วนะครับที่จริงกอพับหมดเลย ต้นกล้วยมีมัน นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะขุดมันไป ทำอาหารกันทำขนมกันนะครับ นี่กล้วยน้ำว้าปลูกไว้ให้กับใช้นะครับเรามีครบทุกอย่าง นะครับ เกี่ยวกับ ช่วง กักตัวช่วงนี้ก็ พอได้กินนะครับ นี่ มันเทศนะครับนี่ต้นนี้คือเราตัดเดี๋ยวเราขุดออกเลยต้นนี้ เดี๋ยวลำต้นนี้เราสามารถที่จะปลูกใหม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไว้ก่อน เดี๋ยวมาเอา ตัวนี้กันก่อนเลย หัวเยอะมาก เดี๋ยวขุดก่อน นี่หัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราไปต้มเอาไปแกงสารพัดเรื่องได้นะครับเนี่ยทำขนมได้ด้วย หัวใหญ่มากนี่ ดู ใหญ่จริงๆนี่เล่นๆนี่ต้นเดียวก็พอได้กินแล้วครับเนี่ย นี่ดู นี่ต้นเดียวเนี่ยนี่ ปลูกมันเทศนี่ปลูกไว้ประมาณ 3-4 เดือน 5 เดือนที่ผ่านมา นี่เรามาใช้ประโยชน์ได้แล้ว ไปต้มกินกับมะพร้าวอะไรก็ว่าไป บวช แกง เดี๋ยววันนี้เราทำขนม
Okay. Yeah.
นี่ครับ หัวใหญ่มากนี่ 3-4 หัว พอได้กินแล้ววันนี้ นะครับยุคโควิดก็ต้องอย่างเงี้ย ปลูกไว้ก็ใช้ประโยชน์นำมาบริโภคได้ นะครับเรามีเต็มไปหมดในสวนข้างครัว นี่ มัน ตะไคร้กล้วย มะละกอเทียบ โอเคเดี๋ยวเราเอาไป ทำขนมกัน ครับนี่เราต้นก็เราก็ปลูกต่อได้นะครับเนี่ย เราปลูกต่อได้เลย นะครับ ประมาณอีก 3-4 เดือน เราก็ขุดได้ต้นนี้นะครับ นี่ ปลูกอย่างนี้เลยเอียงๆหน่อย ขวางไว้ไม่ใช่ปลูกขวาง โอเคเรียบร้อยไป ครับนี่ก็หัวมันที่เราปอกเปลือกออกเมื่อกี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราทำการตัด เป็นท่อนต้มก่อนนะครับก่อนที่จะมาบด ครับนี่เราก็เริ่มต้มนะครับต้มจนเปื่อยนะครับแล้วก็เราแกะเนื้อมา บด นะครับ ทำขนม ต้มประมาณ40 นาทีอย่างต่ำ ครับนี่เราแกะเนื้อเรียบร้อยนะครับสำหรับมันเทศนะครับ นี่น้ำตาล นะครับน้ำตาลทราย ครับเราก็ทำการทอดเลยเดี๋ยวใส่น้ำผึ้งนิดหนึ่ง ความหอมนะครับ ไม่ต้องเยอะใส่น้ำตาลแล้วเมื่อกี้ คลุกเคล้าอีกทีครับ นี่ครับเราก็หลังจากหมักได้ที่เราก็ขึ้นลูกแล้วนะครับเนี่ยเราจะทอดแล้วเดี๋ยวนะครับ ใช้แป้งทอดกรอบนะครับ ขึ้นลูกเรียบร้อย พร้อมที่จะทอดแล้วครับ ครับเตรียมน้ำมันใส่เลย นี่เดี๋ยวเราทำการทอดแล้ว ทำขนม มันทอดวันนี้ ครับนี่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ขนมหัวมันเทศนะครับวันนี้ที่เราขุดมาเมื่อเช้านะครับ นี่เรียบร้อยนะครับขนมแบบ พื้นบ้านนะครับ สมัยโบราณโบราณนี่วันนี้ทำ ขึ้นมานะครับ นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ MakingCooking With เล็กตะหลิวเหล็กนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นี่ สวยงามมาก ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่า MakingCooking จะพาไปทำอะไร สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอมีความสุขมากๆ